โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านกันด้วยเลยครับผมสำหรับการอัปเดตใหม่ใน แอดออน One Piece วี ห้าสิบสี่ ครับผมก็จะรีวิวในเฉพาะส่วนที่สำคัญก็แล้วกันนะครับผม อ่าก็ในส่วนการอัปเดตใหม่ก็จะเป็นช่องด้านล่างสองช่องครับผมที่ขึ้นเป็นแม่กุญแจครับผมอ่า วิธีปลดล็อกใช้งานเราก็แค่ใช้ฮาคิครับผมกดค้างไว้ที่หน้าจอครับผมก็จะเป็นการปลดล็อกแล้วครับผม ก็กดค้างไว้ที่หน้าจอครับผมนี่ก็จะปลดล็อกแล้วครับผมเห็นหรือเปล่าโอเคครับผมสำหรับในส่วนของฮาคิก็อ่ากดค้างไว้ที่หน้าจอครับผมอ่าจะเป็นการใช้ฮาคิแบบนี้ครับผมให้ทำการกดย่อครับผมถ้ากดย่อจะเป็นการเลือกฮาคิครับผมนี่ แล้วก็กดค้างครับผมประมาณนี้เลยครับผมสำหรับฮาคินี่ สำหรับวิธีปิดใช้งานครับผมก็ให้กดค้างไว้ที่พื้นหนึ่งครั้งครับผมอ่าเท่านี้ก็จะเป็นการปิดใช้งานฮาคิครับผมในส่วนของพลังผลปีศาจก็เป็นของอ่าอาคาอินุครับผมในการอัปเดตใหม่เข้ามาในการอัปเดตใหม่เข้ามาก็จะเป็น skill หนึ่งครับผมเอฟเฟกต์มันก็จะสมจริงขึ้นกว่าเดิม นี่ครับผม นี่ครับผมก็เป็นประกายไฟประมาณนี้เลยครับผม มาดูในส่วนของ skill อันต่อไปครับผมอ่าก็จะเป็นการยิงครับผมนี่ จะเปลี่ยนแบบใหม่มันจะไม่บังหน้าจอครับผมถ้าเป็นอันเก่าอ่ามันจะเป็นการบังหน้าจอ อันนี้เปลี่ยนใหม่ครับผมเป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาให้มันสมจริงขึ้นกว่าเดิมครับผม ประมาณนี้เลยครับผมเอฟเฟกต์ก็จะสมจริงประมาณนี้เลยนี่ตอนยิงออกไปก็จะประมาณนี้ครับผม ก็ในส่วนของอันต่อไปก็จะเป็นการยิงหมัดลาวาครับผม อันเก่าจะเป็นการเจาะพื้นแบบเป็นโพรงครับผมอันนี้ก็ จะเป็นการเพียงแค่การสร้างหลุมตื้นๆเองครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับในส่วนต่อไปของการอัปเดตก็เป็นพลังผลปีศาจของพลเรือเอก อาร์ โอ คิยิครับผม ในส่วนของการอัปเดตก็จะเป็นมีดแบบใหม่ครับผมประมาณนี้เลย สำหรับการอัปเดตก็จะมีการเพิ่มความสามารถมาสี่อย่างครับผมอันดับแรกเลยคือการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้กลายเป็นน้ำแข็งครับผมกดค้างไว้ที่พื้นครับผม อ่านี่ครับผมก็จะประมาณนี้เลยครับผม นี่สภาพแวดล้อมก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งครับผม ก็ในส่วนของอันต่อไปก็เป็นหอกครับผมอ่าสามารถยิงได้ไกลกว่าเดิมครับผมนี่ประมาณนี้เลยครับผม ก็ส่วนดาบนะครับผมก็สามารถใช้ตีน้ำแข็งให้แตกได้ในทีเดียวครับผมก็กดตีธรรมดาปกติครับผมนี่ก็จะเป็นการทำลายน้ำแข็งทิ้งครับผม ก็ในส่วนของอันต่อไปก็จะเป็นรองเท้าครับผมกดค้างไว้ที่หน้าจอครับผมนี่ ตอนเราเดินนะครับผมก็จะมีน้ำแข็งอ่าตามมาครับผมถ้าเราจะให้มันขึ้นข้างบนเราก็เงยหน้าขึ้นแล้วเราก็เดินครับผม นี่ครับผมประมาณนี้เลย แต่ถ้าอยากให้ลงมาข้างล่างเราก็แค่ก้มหน้าลงแล้วก็เดินลงครับผมนี่ครับผม ก็ประมาณนี้เลยครับผมสำหรับการเดินเหาะเหินเดินอากาศได้ครับผมด้วยน้ำแข็ง ก็ในผลของอันต่อไปเป็นของมาเจลแลนนะครับผม ในส่วนของผลมาเจเรนก็จะเป็นการเอา cooldown ออกครับผม ส่วน skill ก็เป็นเหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ จะเป็นการเอา cooldown ของ skill สามออกครับผม นี่ skill นี้เลยครับผมเป็นการเอา cooldown ออกครับผม อ่ามันก็จะไม่มี cooldown ครับผมเราก็สามารถใช้ skill ได้ต่อเนื่องเลยครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผม ในส่วนของอันต่อไปก็จะเป็นผลทรายครับผม skill แรกก็จะเป็นการยิงทรายออกไปครับผมนี่ประมาณนี้เลยครับผม skill ที่สองอ่ะก็จะเป็นพายุทรายครับผมนี่จะทำให้คนที่โดนลอยขึ้นไปบนอากาศประมาณนี้เลยครับผม นี่ ก็สำหรับในส่วนของอันต่อไปก็เป็นผลของเมาโก้นกอมตะครับผม skill แรกก็จะเป็นการฟื้นฟู เอช พี ครับผม นี่ประมาณนี้เลยครับผม ถ้าเรากดย่อจะเป็นการเพิ่มฟื้นฟู เอช พี ขั้นสูงครับผมมันจะจะเป็นการเพิ่มอ่าแบบรวดเร็วครับผมอันนี้จะเป็นการเพิ่ม เอช พี แบบปกติครับผม อ่าหลังจาก skill สองก็เราจะเป็นการบินขึ้นไปนะครับผมบนฟ้า ให้กดรูปปุ่มกระโดดค้างเอาไว้ครับผมก็จะเป็นการบินครับผมอ่า ส่วน skill สามก็เป็นตาประทับนกฟีนิกซ์ครับผมนี่กดค้างไว้ที่หน้าจอครับผมเพื่อเป็นการชาร์จพลังครับผม อ่าดูได้จากตัวเลขด้านบนสูงสุดที่เป็นสีฟ้าครับผม นี่ครับผมท่าสามนี่ ก็จะเป็นการปล่อยอ่าท่า นี่ครับผมจะเป็นตีนนกฟีนิกซ์ครับผมในส่วนของ skill ที่สี่นะครับผมจะเป็นการปล่อยเพลิงสีฟ้าออกมาครับผมในส่วนของอันสุดท้ายก็อ่าเป็นการแปลงร่างเป็นนกครับผม นี่ครับผม ประมาณนี้เลย ก็สำหรับอันต่อไปก็เป็นผลของไคโดครับผมอ่า ก็ให้กดค้างไว้ที่หน้าจอครับผมก็จะการเป็นการแปลงร่างเป็นไคโดครับผม แล้วก็กลับร่างมาเป็นร่างมนุษย์เหมือนเดิมครับผมจะเป็นการเอา cooldown ออกครับผม ประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีการเพิ่ม skill มาถึงอ่า ห้า skill ด้วยกันเลยครับผมมาดู skill แรกก็จะเป็นการพ่นไฟออกจากปากครับผม กดค้างไว้เพื่อชาร์จพลังให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่แล้วก็ปล่อยออกไปสำหรับในส่วนของการบินนะครับผมก็ให้กดปุ่มกระโดดค้างเอาไว้ครับผม นี่ก็จะเป็นการบินแล้วครับผม ให้กดอ่าย่อนะครับผมจะเป็นการลอยตัวอยู่กลางอากาศครับผมนี่ครับผมก็เป็นการลอยตัวอยู่กลางอากาศประมาณนี้เลยครับผมอ่า ในส่วนของ skill หนึ่งก็พ่นไฟครับผมกลางอากาศเลยเหมือนในอนิเมะครับผมสมจริงนี่ ก็มาดูในส่วนของ skill อันต่อไปครับผมอ่าก็จะเป็นการปล่อย ดาบออกจากปากครับผมนี่ประมาณนี้เลยครับผมก็จะยิงออกมาประมาณนี้เลยครับ ก็ในส่วนของ skill อันต่อไปจะเป็น skill เกี่ยวกับพายุครับผมสามารถได้ใช้ได้เฉพาะตอนที่อยู่กับพื้นดินเท่านั้นครับผม ต่อไปก็จะเป็นพายุครับผมเป็นการปล่อยพายุผสมกับดาบครับผมอ่าประมาณนี้เลยครับผม ในส่วนของ skill อันต่อไปก็จะเป็นไคโดร่างไฟครับผมก็ให้กดค้างไปที่หน้าจอครับผม นี่ครับผมเอฟเฟกก็จะประมาณนี้เลยครับผม อ่าพอถึงยี่สิบแล้วเราก็ปล่อยครับผม ก็หลังจากวิธียกเลิกการใช้งานครับผมก็เราก็แค่กดเปลี่ยน skill ใหม่เท่านี้ก็จะกลับเป็นร่างไคโดปกติครับผมประมาณนี้เลย ก็ในส่วนของอันต่อไปก็เป็นเซนโงคุพระพุทธองค์ครับผม ก็จะเป็นการเอา cooldown ตอนแปลงร่างเป็นพระใหญ่ออกก็แค่นี้ครับผมไม่มีอะไรมากสำหรับ ผลปีศาจนี่ครับผมมาอยู่ในส่วนของอาวุธครับผมก็จะเป็นการใช้ดาบอของโจรสลัดธรรมดาครับผมเปลี่ยนให้เป็นดาบ มีพลังความสามารถเราก็จะได้ดาบมาแล้วครับผม ก็วิธีใช้งานก็กดค้างไปครับผมนี่ก็จะเป็นการโจมตีแบบ งอ skill กันครับผมนี่ประมาณนี้เลยในส่วนของดาบครับผมประมาณนี้เลยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายรักทุกคนครับผม